สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รัก และเคารพทุกท่านด้วยละกันครับผม โอ้ ออกยากออกเย็นเหลือเกินครับพี่น้องนะฮะเจ้าตู้ L 21 นิ้วของพี่ประพันธ์สาวนะครับ ไม่ใช่ตู้ไม่ดีเลยพี่น้อง ตู้นี่อย่างสวยเลยนะครับ ขอบเหล็กมือจับเหล็กอย่างดี แต่มันลำบากกับขนส่งนี่แหละครับ พี่น้องเอ้ยนะฮะ <laughs> เอา นะครับผมขออนุญาตลงอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับ ถ้าว่าขายไม่ออกก็คงต้องหาซื้อดอกมาใช้เองแล้วแหละสี่ใบนี่รู้เรื่องเลยครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าลั่นทุ่ง นะฮะเป็นตู้ L ด้วยพี่น้องไม้อัดเท20 มิล ตู้ดีๆอยู่เลยครับพี่น้องนี่นะฮะ ผมขายใบละ 1,000 บาทเด้อพี่น้องนะฮะ1,000 บาท ขอบเหล็กแน่นหนานะครับ ผมประพันธ์ซาวต่องานสวยงาม นะครับนี่นะฮะ ตู้สวยๆเลยครับผมนี่นะครับมีลิ้นข้างอย่างดี นะครับ ใครสนใจมารีบมาเอาไปเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย ใบละ 1,000 บาทพี่น้อง แต่มันเป็น 21 นิ้วนี่แหละคือปัญหา นะจะเอาไปยังไงเนี่ย นี่ถ้าว่า ค่าขนส่งไม่หนักนี่ เรียบร้อยไปนานแล้วนะนี่มีลูกค้าถามมาประมาณ 7 คนแล้ว แต่ค่าส่งเนี่ย นะไม่ต้องพูดถึง <laughs> น่าจะบานตะไทยไฮโล มารับเองพี่น้องต้องมารับเอง ให้ใบละพันเลยครับพี่น้องมือใหม่นี่ถ้าใครหาดอก21ได้นี่ สี่ใบนี่ไม่ต้องห่วงครับผม ขึ้นรถแห่นี่กระเตื้อ นะฮะลูจินาบลูจินาบนะฮะเป็นตู้ L ด้วยพี่น้องนะครับผมต่อไม้ได้สวยครับผมนี่นะฮะแจ๋วๆเลย นะครับดามไม้ด้านหลังแบบแหลมๆให้เลยนี่นะครับผม นะฮะไม่ออกอีก มันเหนียวอะไรขนาดนี้ใช่ไหมพี่น้อง <laughs> นะครับผมใบละ 1,000 บาทนะครับผมขอบเหล็กแน่นหนามือจับเหล็ก สวยๆละออเลยครับผมแจ๋วจ้าบแจ๋วจ้าบจัดเลยเด้อพี่น้องจัดเลย นะครับอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะราคานี้คิดเยอะแต่ราคานะส่วนคนส่งนี่แหละ ไม่รู้จะแพงไปไหนเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะใครโอ้ยใคร ค่าขนส่ง 1,000 บาทเด้อพี่น้องตู้ L 21 นิ้วจวดๆเลยเด้อใครสนใจทักมาครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์ต้องขี่เครื่องบินกระบะมารับเองอย่างเดียวนะครับไม่ได้ไปส่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมส่งบ่ไหวแล้วครับใหญ่เกิน แต่ถ้าเขตบุรีรัมย์นะฮะส่งได้นะไม่ไกลจนเกินไป นะครับใบละ 1,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อมาจวดกันเลยครับผมนะฮะรออยู่จ้ะอยากขาย